ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนคราชอีกแล้วนะครับผมบอยเศรษฐีนคราชจากช่องบอยเศรษฐีนคราชนะครับ ทีมรีวิวอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ3 ปีซ้อนในการรีวิวที่ดินนะครับนี่ดูบรรยากาศเป็นไงสวยสดงดงามอีกหนึ่งแปลงเพิ่งล้างว่าเสร็จเป็นหมาดๆเมื่อวานเองเลยนะฮะปักหลักปักเสาเรียบร้อยแล้วแปลงที่ผมจะพามาชมเนี่ยนะใครว่างก็ชมไปเป็นเพื่อนกันเพลินๆหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวรีวิวคนเดียวจะเหงาเอาแย่เลยผมคนเดียวนะครับ แปลงที่ผมจะพามาชมเนี่ยแปลงที่อยู่เบื้องหน้าท่านเนี่ยนะโฉนดผืนเดียวเลยนะคุดแดงด้วยนะคุดแดงด้วย48ไร่กว่านะครับ48ไร่กว่าเฉลี่ยไร่ละแสนกว่าเองไร่ละแสนกว่าหมดเนี่ยเขาขายอ่ะ5 ล้าน 5เฉลี่ยไร่ละแสนกว่าเนี่ยนะครับ ก็ลองดูเผื่อเป็นทางเลือกโอ้ติดถนน2ด้านด้วยนะด้านที่ผมยืนอยู่เนี่ยหนึ่งด้านเนี่ยก็เกือบ100 150 160 เมตรนะแล้วก็ด้านนู้นอีกด้านหนึ่งนะครับนั่นก็ตกเกือบ200กว่าเมตรนะครับรวมแล้วก็ติดถนนเนี่ย300เกือบ400 เมตรเอาง่ายๆคร่าวๆนะครับอยู่ที่อำเภอเลาขวัญอำเภอเลาขวัญนี่หลายท่านบอกไม่รู้จัก ก็ต้องบอกว่าอยู่ติดกับอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีอ่ะติดกันเลยนะครับใกล้ๆกับอำเภออู่ทองเลยนะครับ มาจากกรุงเทพประมาณ120กว่ากิโลเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังก่อนเนี่ยของเราหมดนี่เลย ที่เห็นทุ่งกว้างเนี่ยนะ ห่างจากกรุงเทพประมาณ120กว่ากิโลขับรถก็ประมาณ2ชั่วโมงโดยเฉลี่ยนะประมาณ2ชั่วโมงโอ้แต่แปลงนี้มันเด่นตรงที่ว่ามันสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย80กว่าเมตรอ่ะ80กว่าเมตรคือน้ำท่วมยังไงก็ไม่ท่วมที่นี่อ่ะนะครับ น้ำไฟอยู่ด้านหน้านะ ข้อเสียก็เลยนะมันมีข้อดีข้อเสียเห็นบ้านคนไหม ข้างหน้าเนี่ยพุบพับเลยที่เราไปถึงตรงนู้นนะนี่ผมอยู่ตรงกลางนะครับ น้ำไฟเนี่ยอยู่ข้างหน้าถนนเป็นยังไงรับได้ไหมเนี่ยถนนมันไม่ค่อยดีแต่สาธารณะนะรับได้ไหมนะครับ เป็นถนนหินคุกอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ออกไปหน่อยเดียวก็ขึ้นหินคุกแล้วเป็นหินคุกประมาณกิโลกว่าๆถึงจะถึงถนนลาดยางอ่ะรับได้หรือเปล่าล่ะครับถ้ารับได้มาเลยแปลงนี้นะครับเหมาะซื้อเก็บเหมาะซื้อปลูกป่านะครับมันเป็นมีความธรรมชาติสูงแล้วก็มีต้นไม้อยู่ในที่นี่สูงเลยนะครับมีเยอะต้นไม้เยอะเอาง่ายๆนะครับ ที่ผมยืนเนี่ยนะคือถนนใช่ไหมแต่อยู่ในที่เนี่ยหันหน้ามาทางผมเนี่ยทิศตะวันออกนะครับทิศตะวันออกเนี่ยนะฮะ แล้วทิศอีกทิศหนึ่งไปทางทิศเหนือครับ ถนนสองด้านก็หันไปทางทิศที่เป็นมงคลทั้งสองด้านคือทิศเหนือกับทิศตะวันออกนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากึ่งกึ่งจัตุรัสกึ่งกึ่งผืนผ้านะครับคือผืนผ้าไม่น่าเกลียดอ่ะก็ตีที่300เกือบ300 เมตรแล้วกันนะครับกับเกือบ200 เมตรพูดง่ายๆอย่างเงี้ยนะความกว้างความยาวนะครับ ลองดูแล้วกันเผื่อใครชอบข้อเสียแปลงนี้คือในระหว่างทางที่เข้าท่านขับเข้ามาเนี่ยมันจะมีหินคุกใช่ไหม ถนนก็กว้างอยู่นะแต่ก็มีการเลี้ยงวัวบ้างนะครับบางทีก็เห็นเล้าวงเล้าวัวบ้างนะครับจริงๆมันไม่เกี่ยวกับเราหรอกแต่บางคนมองแล้วไม่ชอบไงมันก็อยู่ที่ท่านแล้วกันนะครับ อันนี้ที่อยู่ข้างในเนี่ยเขียวๆเนี่ยมันเป็นเนินสลับนะสูงต่ำสูงต่ำนะครับมันก็โอเคนะครับเนี่ยถนนอันนี้ตรงนี้หน่อยเดียวมันเป็นอย่างเงี้ยไม่ดีอยู่หน่อยเดียวนะครับที่เดี๋ยวออกไปก็โอเคผมบอกแล้ว ไอ้ถนนอย่างเงี้ยมันอยู่ข้างๆที่เราแต่ส่วนใหญ่มันโอเคนะมีตรงนี้มันชำรุดแต่ออกไปก็เป็นหินคุกพูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับก็ลองดูเผื่อใครชอบแปลงนี้นะใครชอบก็ลองดูแหมแสนกว่าบาทแสนต้นๆนะครับแล้วเป็นครุฑแดงด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ยเพิ่งลงหลักปักเขตนะครับเนี่ย นะครับเพิ่งรังวัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือด้านที่หนึ่งฝนมันตกทุกวันเลยช่วงนี้ตกมากเหลือเกินนะครับมันก็เลยทำให้ถนนไม่ดีนะครับ เนี่ยหมดเลยนะครับ ไปเราเดินไปเรื่อยๆ ใครซื้อถนนเส้นนี้รถไม่ค่อยได้ผ่านหรอกผ่านน้อยนะครับท่านซื้อแล้วท่านล้อมรั้วนะแจ่มเลยแปลงนี้บอกได้เลยนะว่าสวยนะครับเพราะว่า มันมีต้นไม้ใหญ่แล้วมันมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุดมสมบูรณ์นะครับ น้ำไม่มีผ่านนะครับแหล่งนี้ไม่แปลงนี้ไม่มีแม่น้ำไม่มีคลองผ่านต้องขุดบ่อต้องเก็บน้ำเองอ่ะพูดง่ายๆนะครับเนี่ยฝนตกเมื่อคืนฝนตก เยอะเหมือนกันนะครับ ตกขังเลยอ่ะนะฮะ ก็เดินได้สบายๆเนี่ยแหละครับ แต่รถไม่ค่อยมีผ่านหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่ทางสัญจรหลักมันทางเข้าที่เข้านาเข้าไร่กันนะครับ ห่างจากชุมชนไม่เยอะเราเหมือนอยู่หลังชุมชนนะแต่ข้อเสียอย่างที่บอกมันทางเข้า1 กิโลเป็นหินคุก เอาง่ายๆเลยบ้านท่านไม่รู้อยู่ไหนนะท่าน search เขาวังนะ วัดเขาวังอ่ะวัดเขาวังอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีแล้วบวกมาสัก4 กิโลก็ถึงแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆค่ะค่อยๆเดินถนนมัน ไม่เรียบ เดี๋ยวผมให้ดูถนนทางปกติ เนี่ย อันนี้มันจะตีโค้งเห็นไหมเห็นหลักแดงๆไหมเนี่ย ของเราหมดเลย มีถนนไม่ดีอยู่ในที่เราหน่อยหนึ่งตรงเนี้ยจริงๆผมไม่ต้องให้ท่านเห็นก็ได้แต่อยากให้เห็นความเป็นจริงทั้งหมดนะอันนี้ถนนด้านที่หนึ่งนะเนี่ยด้านเนี้ยยาวไปสุดเลย แล้วก็นี่ที่เรานะครับอันนี้คือด้านที่สองถนนด้านที่สองไปดูถนนด้านที่สองกัน สนใจแปลงนี้จะมัดจำเลยก็ได้นะเผื่อ ใครกลัวไม่ทันนะฮะ เบอร์ผมก็ 0983875209 0983875209 นะครับ ID ไลน์ผมก็ SIBOY เลข8นะ SIBOY เลข8ต้นไม้นี่อยู่ในเขตเรานะเห็นไหมนี่คือถนนปกติ เนี่ยปกติหมดเลย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนั้นมันเป็นรอยร่องรอยอยู่หน่อยนึง เนี่ยไม่งงแล้วนะครับนู่นไปถึงนู่นอ่ะมันมีหลักแล้วดูไม่ยากหรอกครับ มันเหมาะกับการทำไว้ ที่พักพิงตากอากาศอะไรก็ได้นะอยู่ที่เราอะนะครับ ผมไม่ได้บอกแปลงนี้ดีที่สุดนะแต่ผมบอกว่ามันกว้างมันทรงมันสวยมันติดถนน2ด้านเนี่ยเห็นไหม2ด้านแล้วก็ราคามันไม่แพงมากนะครับราคามันไม่ได้แพงอะไรเวอร์วังอลังการนักหนานะครับแสนต้นๆนะครับ แสนต้นๆบางคนยังบอกว่าแพงเลยนะมีนะครับ มันจะมีประเภทนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ถูกคือฟรีอ่ะ ผมแซวไปหลายคนแล้วแล้วถูกคือเท่าไหร่ล่ะฟรีนั่นแหละฮะเรียกว่าถูกเพราะฉะนั้นผมไม่ได้มองตรงนั้นนะครับ มองในเรื่องของความเป็นจริงนะฮะ อ่ะเนี่ยครับ เห็นไหม คงไม่ได้เดินภายในอ่ะคงเดินถนนน่ะเพราะว่าเดินถนนท่านจะเห็นข้อมูลได้มากกว่านะครับเดินไปภายในจะงงนะครับ ผมเดินเส้นรอบวงตรงถนนนี้ดีกว่า เนี่ย ไอ้รถผมจอดอยู่เห็นสีดำๆใช่ไหม ไปอีกเท่าตัวผมจอดอยู่ตรงกลางด้วยนะครับไม่ได้จอดอยู่ริมๆนะ <coughs> แปลงเนี้ยเหมาะคืออย่างที่พูดนะซื้อปลูกบ้านอยู่กลางที่หรือไม่ก็ซื้อเก็บไว้ก่อนเอาไว้ให้ลูกหลานในอนาคตที่นับวันมันก็ยิ่งแพงขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเหมาะครับแต่ถ้าจะมาทำสไตล์แบบ โรงงานอย่างเงี้ยไม่เหมาะมันไม่เหมาะครับแถวนี้โรงงานไม่ค่อยมีนะครับเหมาะทำการเกษตรเหมาะซื้อเก็บอะไรต่างๆนะครับ ท่านเห็นบ้านคนไหม ซูมมานะเห็นไหมฮะ ผมซูมได้ป่ะไม่รู้ บ้านคนเยอะครับ เดี๋ยวโอเค ลองดูเป็นทางเลือกกับท่านนะครับ ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ในที่นี้ของเราทั้งหมดนะครับ ของเราทั้งหมดเลยนะครับหมดเลย 48 ไร่กว่าเกือบ49 ไร่นี่มันก็ถือว่าเยอะนะ ไม่ใช่แปลงเล็กๆนะฮะ แต่ใช้เงินอยู่แค่5 ล้าน 5 5 ล้าน 5นี่ถ้าไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะแค่นี้จบ รังวัดเขาออกให้นะครับแล้วก็ ค่าโอนเขาออกให้ทั้งหมดนะครับแค่นี้หมดละพอไม่มีอะไรมากมายนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับ แปลงนี้รบกวนนายหน้าไม่ต้องติดต่อผมนะฮะที่จะต้องไปส่งต่ออีกร้อยพันกระบวนการอะไรไม่ต้องมาติดต่อนะครับรำคาญนะครับต้องรบกวนเลยพูดไม่รู้กี่คลิปนายหน้าที่ต้องไปส่งที่ต่อไปอะไรไม่ต้องนะครับไปส่งเจ้านายไปส่งเจ้าอะไรทั้งหลายแหละไม่ต้องติดต่อนะครับผมรำคาญนะครับพูดตรงๆอะพูดตรงๆแล้วนะครับว่าไม่ต้องติดต่อให้ผู้ที่เขาต้องการนะครับซื้อจริงๆติดต่อมานะครับผมต้องการส่งที่จากผู้ขายไปสู่ผู้ซื้อโดยไม่ต้องผ่านอะไรมากมายนะครับ ไม่ต้องผ่านไปอะไรแบบไปบวกอะไรมั่วกันหมดไม่ต้องนะครับไม่ต้องติดต่อนะครับรำคาญ ถ้ามีกระดาษก็จะเขียนให้ดูแล้วว่ารำคาญสะกดยังไงนะครับบอกตลอดบางทีตีหนึ่งตีสองคุณบอยเจ้านายพี่ต้องการด่วนเลยเนี่ยมาอีกแล้วต้องการแบบนี้เดี๋ยวต้องไปเข้าที่ประชุมอีกสัก เดือนหน้าจะต้องอย่างงู้นอย่างโอ้โหเรื่องมากเยอะแยะนะครับผมสไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ สไตล์ตรงๆอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าโกรธกันเลยพูดตรงๆแล้วก็อย่าโกรธกันเลยนะครับ อันนี้ก็พูดตรงๆไปหลายรอบแล้วขออนุญาตย้ำไปหน่อยนึงนะฮะ ยิ่งแปลงใหญ่เนี่ยจะต้องมีกระบวนการนี้เข้ามาเยอะนะครับ ประเภทนั่งเทียนเขียนข่าวอะแล้วก็ต้องการ ค่าขนมมาไม่ต้องติดต่อมานะครับ ไม่ต้องเดี๋ยวให้ผู้ซื้อก็มาติดต่อเองนะครับท่านไปช่องทางของท่านเอาละกันนะครับ อันนี้ก็พยายามจะย้ำนะครับ ผมก็ลงสนามของผมเนี่ยในการรีวิวอะไรต่างๆนะครับในการทำงานมันท่านก็ไปติดต่อของท่านเองนะครับผมเจอเยอะไงคุณบอยหาให้หมื่นไร่ดิ ทุนต้องการด่วนมากทุนอะไรอ่ะไปจัดการเอาทุนของท่านเถอะอย่ามายุ่งกับผมเลยนะครับผมสไตล์ของผมอย่างเงี้ยสบายสบายอยู่แล้วนะครับสบายใจในการทำงานอย่างเงี้ยผมสบายใจแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องมายุ่งกับผมตรงนั้น <laughs> อ่ะไปเดินกันต่อครับ5 ล้าน 5นี่แทบลดไม่ได้แล้วนะครับเพราะเขาลดลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลืมปิดเสียงอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บนะฮะ โอเค นิสัยเสียงของผมคือเวลาผมรีวิวผมชอบเปิดเสียงโทรศัพท์มือถือไว้ โอเคไปเดินต่อไปครับ บางท่านติดต่อมาผมไม่ได้รับถ้าดูคลิปอย่างนี้ก็ <laughs> เข้าใจผมนิดแล้วกันผมบางทีรีวิวมารับไม่ได้อะเนาะ นี่ยังไม่จบเลยนะ เลาะถนนไปเรื่อยๆอ่ะไปเรื่อยๆ เห็นไหมตรงกลางมันจะสูงๆมันเหมือนเป็นหลังเต่าอ่ะ ตรงกลางจะสูงแล้วค่อยๆสโลปลงมานะครับ นี่คือสาธารณะนะที่ผมยืนอยู่เนี่ยสาธารณะนะครับ ไปเดินกันไปเรื่อยๆนู่นอ่ะยังไม่สุดเลย อันนี้200กว่าเมตรนะเส้นนี้นะครับ นี่ต้นอะไรเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเยอะมาก ที่ผมเดินนี่ก็เสียง ลูกลังเนี่ยดิบๆอย่างนี้เลยนะครับ ตรงไปเรื่อยๆก่อน เห็นต้นไม้กลางๆนะแม่นั่นก็ของเรานะครับ ยังเป็นของเราอยู่ทั้งหมด โอ้ใหญ่มากครับ ไปเดินกันไปเรื่อยๆ แล้วก็มีหลัก เห็นไหมฮะ เขตเรา อันนี้คือยังไม่จบเขตนะ นี่ก็ยังไม่จบนะครับ เห็นไหมเห็นเสาไหม เมื่อวานนี่เองครับ เนี่ยหมุนตัวซ้ายหมุนตัวขวาให้ดู ยังไงน้ำก็ไม่ท่วมนะฮะแล้วไม่มีหุบเขาแถวนี้นะมีแต่ไกลๆนะถ้าอากาศเปิดๆถ้ามันมองนี่มีแต่หุบเขานะฮะแต่ไม่ได้อยู่แถวนี้นะเพราะฉะนั้นไม่มีน้ำป่าไหลหลากนะครับ เนี่ยคนที่ชอบโอ้โหหาที่ถูกๆปลูกป่าปลูกต้นไม้นะครับเอาไว้ให้ลูกหลานในอนาคตที่แปลงนี้เหมาะเลย ผมว่าถนนมันสวยอะท่านว่าไหมล่ะแล้วแต่มุมมองนะถนนมันสวยแล้วมันมีต้นไม้ใหญ่เลาะอ่ะอันนี้อยู่ที่เรานะให้ดูรอบข้าง ไม่ได้เปรียบกับเขานะ เป็นไง เห็นไหม ฝั่งนี้คือรอบข้าง ฝั่งนี้เป็นของเรา ท่านดูเอาแล้วกันนะครับผมไม่ได้เปรียบอะไรนะฮะแต่ให้ดูความลักษณะของพื้นที่ว่างมันจะเป็นโล่งๆอย่างเงี้ยนะครับ ไปเดินกันไปเรื่อยๆ เนี่ยไปยันเขตต้นไม้นู่นละครับ อย่างที่บอกนะฮะถ้าใครสนใจก็ 0983875209 นะครับ 0983875209 นัดชมได้นะฮะล่วงหน้าสัก1วันแล้วกัน ล่วงหน้าสัก1วันแล้วกันนะครับ ช่วงนี้มีที่มาเยอะเลยนะครับสวยๆในระดับหนึ่ง ถ้าชมช่องบอยเศรษฐีนาคราชแล้วบอกโอ้ยที่ไม่สวยเลย ดูเป็นตัวอย่างดูเป็นทางเลือกนะครับแล้วลองไปเปรียบกับเจ้าอื่นได้นะครับไม่ได้ประชดประชันนะเจ้าอื่นเขาก็มีดีๆสวยๆเยอะลองไปเปรียบเทียบเอาผมเป็นตัวเปรียบก็ได้นะครับ ไปดูหลายๆที่เลือกสรรให้ดีที่สุดเพื่อตัวเราเงินเราอะเนาะเราต้องเลือกให้ดีที่สุดแต่ถ้าไปดูที่อื่นแล้วไม่ถูกใจแปลงสุดท้ายเขากลับมาดูหาผมก็ได้นะครับ ผมขอเป็นตัวเลือกสุดท้ายอะไม่ขอเป็นตัวเลือกแรกนะครับอยากให้ท่านไปดูสมมุติผมขอเป็นเจ้าที่10อะ1 2 3ท่านเจอใครดีท่านซื้อเลยเหมือนกันหมดนะฮะ นักรีวิวมีที่ดีๆเยอะแยะเต็มไปหมดเหมือนกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านได้ดีที่ที่ดีๆสวยๆคุ้มค่าเงินทองมันไม่ใช่ของหาง่ายครับมันไม่ได้เสกมาได้เพราะฉะนั้นใช้เงินทองเราต้องให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับ มันอยากให้ท่านมีตัวเลือกแค่นั้นเอง ชมแล้วยังไม่มีเงินทองไม่พร้อมไม่เป็นไรนะครับดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเฉยๆว่าเราอยากมีอย่างนี้นะครับเราก็เหมือนกับดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเดี๋ยวอนาคตเราก็ได้เองนะครับตั้งใจขยันทำงานเดี๋ยวเราก็ได้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ถามว่าแปลงนี้กู้ได้ไหมเข้าแบงค์ได้ไหม มันก็ได้นะแต่มันได้น้อยครับที่เปล่าครับท่านจะลองไปติดต่อแบงค์ดูแล้วกันผมจะตอบไม่ได้ไงฮะ ตอบไม่ได้บางทีแบงค์ ถ้าไม่เคยไปหาแบงค์ไหม ท่านไปเจอหน้าปุ๊บ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะท่านถามว่า ฉันมีสิทธิ์กู้ได้ไหม แบงค์ตอบได้ไหมล่ะ อนุมัติเดี๋ยวนั้นเลยไหมล่ะเขาก็ต้องผ่านกระบวนการของเขาใช่ไหมล่ะส่งเอกสารดู statement ดูอะไรของท่านเพราะฉะนั้นผมไม่ใช่แบงค์ไงผมก็เลยตอบไม่ได้ไงฮะบางทีกิ้งคุณบอยแปลงเนี้ยฉันกู้ได้ไหมกู้ได้เท่าไหร่ ไม่รู้ครับตอบอย่างแบบหลายท่านก็มองเอ๊ะผมกวนหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้จริงๆไงฮะมันไม่ได้ไงครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องลองไปติดต่อแบงค์ดูไงครับเพราะแบงค์คือคนที่เอาเงินให้ท่านไงฮะผมตอบไม่ได้จริงๆนะครับเขาดูความสามารถในการผ่อนชำระดูประวัติของผู้ซื้อนะครับเขาไม่ได้ดูคนรีวิวเขาไม่ได้ดูคนขายนะครับเพราะฉะนั้นตอบไม่ได้บางคนบอกเอ๊ะทำไมขอข้อมูลแล้วไม่ให้ ได้ไม่ได้ก็บอกมาสิก็มันไม่รู้จริงๆไงฮะใช่ไหมครับ นี่ถึงหลักตรงนี้ หลักแดง หลังที่เรามันจะเป็นบรรยากาศอย่างนี้ เป็นทุ่งเป็นท้องทุ่งเป็นไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังเป็นอะไรไปแต่จริงๆก็เทือกเขาล้อมเลยนะ แต่อากาศมันมองไม่ค่อยชัดมากช่วงนี้ โอเคไหมอย่างนี้โอเคไหมรถผมอยู่นู้นรถผมเหมือนอยู่แค่ครึ่งนึงอะต้องเลยไปอีกนะ นี่รู้สึกจะอะไรนะทิศเหนืออันนู้นตะวันออกนะครับ ทางเข้าหมู่บ้านทั้งนั้นแหละข้อเสียมันอย่างที่บอกนะข้อหลักๆคือถนนทางเข้ามันไม่ค่อยดีนิดนึงแต่ขับได้สบายนี่แหละฮะแต่มันไม่ใช่ลาดยางมันไม่ใช่คอนกรีตไง นะครับขับได้สบายสบายนี่แหละนะครับแต่บางคนเขาต้องอธิบายให้ละเอียดอย่างนี้เลยนะฮะ กิโลกว่าๆนิดนึงนะครับแล้วก็ขึ้นลาดยาง นี่ถึงเสานี้ โอเคไหม พอถึงเสานี้ปุ๊บ แล้วก็ตรงรั้วนี่ไปเลย ไปถึงตรงกลางนู้นก็หักไปที่ ฝั่งนู้นแค่นั้นเอง นะครับ ไม่ซับซ้อน ผมไม่รู้ผมมีแป๊บหนึ่งนะผมมีรูปโฉนดมาเปล่าเดี๋ยวแป๊บเดียวผมขอเข้าไปในร่มต้นไม้ก่อนมีจะให้ท่านดูเลย เดี๋ยวขอเปิดแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมเปิดเข็มทิศคาอยู่แป๊บหนึ่งเผื่อให้ดูทิศดูทางเลย เดี๋ยวผมบอกสลับอุ้ยทิศ สลับนิดหน่อย ทิศเหนือไปทางนู้นเมื่อกี้ผมบอกสลับหน่อยหนึ่งเหนือกับ ตะวันออกแต่ยังไงมันก็มงคลทั้งสองทิศนะเหนือกับตะวันออกถูกแล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่าชี้จุดผิด เดี๋ยวให้ดูโฉนดแป๊บหนึ่งเปิดก่อน เดี๋ยวผมหาก่อนผมเอาไว้ไหนเนี่ย นี่ รูปโฉนด เห็นไหมครับ ขออนุญาตนั่งยองๆนี่ เห็นป่ะเนี่ยมันจะสะท้อนแสงว่า โฟกัสยากจัง นี่ 48 ไร่ 3 งานเห็นไหมฮะ71 ตารางวาเห็นถนนสองด้านไหมครับผมยืนอยู่ตรงนี้ตรงหัวแม่มือนี่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยผมยืนอยู่ตรงนี้ อย่างนี้จะได้ไม่งงกันนะเนาะ โอเคไหมเคลียร์ไหมฮะ โอเคครับเนี่ย สูงกว่าระดับน้ำทะเลเหรอเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วอยู่ใต้พรมไม้แล้วก็นั่งทำงานกันสักแป๊บหนึ่งนะครับจะได้เห็นข้อมูลกันเลย บางทีจะถือสานะผมพูดกันตรงๆอย่างเงี้ยครับ แม่ เนี่ยขนาดเดินมาตรงๆเงี้ยเดินเหนื่อยเลยไปเดินอ้อมกันทำไมล่ะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเอาข้อมูลตรงๆมาคุยกัน เดี๋ยวผมโหลดแป๊บหนึ่งนี่ แต่ละจุดมันไม่เท่ากัน ดู62ใช่ไหมฮะความสูงก็ระดับน้ำทะเล62เมตรนะครับแต่ถ้าไปตรงกลาง70-80นะครับ มันไม่เหมือนกันนะฮะขยับจุดมันก็เปลี่ยนละตรงกลางนะฮะ62เมตรเนี่ย คือระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ อ่ะโอเคใครสนใจก็ 0983875209 รีวิวแค่นี้พอละนะครับพอหอมปากหอมคอสนใจก็ลองดูนะเป็นทางเลือกนะครับ 5.5 ล้าน อ่ะก่อนจากลาก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเลยมีเงินทองร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเลยใครมีหนี้หมดหนี้ใครเจ็บป่วยก็หายเจ็บป่วยขอแค่2เรื่องก็พอแล้วไม่เจ็บแล้วก็ไม่จนนะครับคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาใครดูจบ ฝากกดเลข8ให้ผมหน่อย แปลงนี้นะกดเลข8ให้ผมหน่อยนะครับถ้าชื่นชมชื่นชอบนะให้กำลังใจด้วยแล้วกันนะครับจะได้มีแรงในการ รีวิวบรรยากาศสวยๆท่านชมอีก อ่ะวันนี้ไปแล้วโชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับจากผมบอยเศรษฐีนคราชครับ